ในวันนี้ผมก็ได้สุ่มแชทโลกเข้ามาเจอตี้สาวหมวย
แล้วเป็น
เล่นไหมเล่นไหม
เล่นเขา
ตัวเองแรงสูงก็พอๆกันแหละ แต่ว่าดูคนในตี้หนึ่งสองสามสาม แล้วกูแรงสูงซะด้วย
Baby, you got something in your nose.
แบกพี่ด้วยนะแบกพี่ด้วยนะแบกพี่ด้วยนะ
อ้าว
เริ่มเกมมาในเกมนี้ผมพาอาหมวยโดดที่เมืองซิปเวย์เหมือนเดิม หลังจากที่ลงถึงพื้นผมก็วิ่งโดบของโดบของแล้วก็โดบของ หลังจากนั้นก็มีคนวิ่งเข้ามาชาร์จบ้าน ผมได้เอาลูกตะกั่วยัดปากมันลงไป แวะรับประทานเยลลี่สักเดี่ยว เสร็จแล้วก็เลี้ยวมาเจอคน ผมส่งมันลงไปคุยกับตู้คอนเทนเนอร์ ผมวิ่งมาเก็บของแบบฟินๆ และหลังจากนั้นผมก็วิ่งออกเมือง ผมวิ่งมาเจอคนอยู่ข้างหน้า เสิร์ฟสตรอเบอรี่ไปให้กิน1เม็ด เหมือนว่ามันจะยังไม่เข็ดงั้นเอาไปอีกเม็ดละกัน
เกมกา
อย่างดีที่เพื่อนในทีมวิ่งมาชุบ ไม่งั้นคงได้ไปนั่งกินละมุดที่หน้าล็อบบี้ ผมวิ่งมาช่วยเพื่อนนัว แต่เหมือนว่าเพื่อนมันจะซี้ซั้วผมก็เลยส่งลูกตะกั่วไปให้เพื่อนมันกิน หัวระเบิดเบิ้ล เหมือนว่าคนในตี้มันจะแค้นลงย้ำศพเดิมสุดท้ายก็โดนผมตบสั่งสอนลงไป ผมได้ยินเสียงปืนอยู่ข้างหน้า หลังจากนั้นผมก็
ขอบคุณนะ
เกมกา
วิ่งดมหมอกผมเจอลูกเยจอกผมก็เลยป๊อกๆใส่มัน ผมวิ่งมาเจออีกหนึ่งคน ผมเลยทำการลบตัวตนมันออกจากเกม
ไปกดใหม่นะอี
เหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้า ผมเลยจัดการส่งอีป้านี่ลงไปนอนคุยกับรากมะม่วง
ไปเกิดใหม่ไป
ผมวิ่งมาเจอคนนั่งติ๋ม ผมเลยส่งมันกลับไปดีดขิมอยู่หน้าล็อบบี้ หลังจากนั้นผมวิ่งเข้ามานัว ผมเลยส่งวัว2ตัวกลับไปนัวกันอยู่หน้าล็อบบี้ จู่ๆเพื่อนผมก็วิ่งไปตาย
ชุบได้ครับ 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 มึงจะกดหาแม่
เหมือนว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะหิว ผมก็เลยจัดบาร์บีคิวไปให้2ไม้ ตามด้วยลูกตะกั่ว เหลือคนอยู่ตัวสุดท้าย แต่ก็เหมือนว่าจะวอดวายขายเยลลี่ไป1ถุง จริงๆก็ไม่ได้จะล้มหรอกเห็นเพื่อนคิวน้อยไงอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายเราก็ได้บูยา ถึงผมจะยิงไม่มากแต่ท่ายากหนูเยอะ